สวัสดีค่ะ พี่ชมนะคะ นี้เราจะมาทำการใส่บัญชีธนาคารลงใน Adsense ผ่านมือถือ Android กันค่ะ ค่ะ คราวก่อนพี่ชมได้สอนทุกคนใส่ ยืนยันรหัสพินใน Adsense ไปแล้วใช่ไหมคะ มารอบนี้วันนี้พี่ชมจะมา บอกวิธีการใส่ บัญชีธนาคาร เลขบัญชีธนาคารลงใน Adsense นะคะ ผ่านมือถือระบบ Android ของเรากันค่ะ การใส่บัญชีธนาคารก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำในบัญชี Adsense ของเรานะคะ เพื่อ ไว้รอรับ รายได้ที่เราจะได้จาก YouTube นะคะ เพราะว่าเขาจะมีการ โอนตังเข้าบัญชีของเราก็คือบัญชีธนาคารของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการใส่เลขบัญชีธนาคาร ใส่บัญชีธนาคารของเราให้ครบนะคะ พอเวลาเหรียญของเราครบ100เหรียญแล้ว เขาจะได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราได้ถูกต้องนะคะ ไปค่ะ วันนี้เราจะไปทำการใส่เลขบัญชีธนาคารกันเลย ตามพี่ชมไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ไปที่ Google Chrome เลยค่ะ กดเข้าไปที่ Google Chrome เลยนะคะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาที่ Google Chrome แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Adsense เลยค่ะ Adsense นะคะ พอพิมพ์เสร็จก็ Search เลยค่ะ นี่นะคะ พอ Search แล้วก็นี่นะคะ เข้าไปที่ลิงก์นี้นะคะ ตรงนี้นะคะ Google Adsense นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เข้ามาใน Adsense ของเราแล้วนะคะ เข้ามาแล้วเราก็ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ขีด3ขีดด้านบนซ้ายมือนะคะ ตรงนี้กดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดไปที่คำว่าการชำระเงินตรงนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนนะคะ เลื่อนขึ้นนะคะ เพื่อมาดูข้างล่างนะคะ นี่นะคะ จะเห็นตรงนี้นะคะ ช่องทางรับการชำระเงินของคุณนี่นะคะ ตรงนี้ กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มวิธีการชำระเงินตรงนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดแล้วก็จะมาหน้านี้นะคะ เพิ่มวิธีการชำระเงิน เพิ่มรายละเอียดการโอนเงินผ่านธนาคารใหม่ ในการรับการชำระคืนในการโอนเงินผ่านธนาคารโปรดติดต่อธนาคารของคุณเพื่อสอบถามเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยน และค่าธรรมเนียมบัญชีธนาคารจะต้องอยู่ในไทยโดยใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ตรงนี้นะคะ จะมีอันแรกก็จะมีตรงนี้นะคะ รหัสผู้รับเงินตรงนี้นะคะ เขาเขียนไว้ตรงนี้ว่าไม่บังคับนะคะ ตรงนี้ไม่บังคับนะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่าไม่บังคับ เราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ ให้ใส่ชื่อในบัญชีธนาคารก็คือชื่อเรานะคะ ชื่อเราในบัญชีธนาคารนะคะ เราจะใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอาตามบัตรประชาชนของเราเลยค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ ก็คือใส่ชื่อของเราตามบัตรประชาชนจริงของเราเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใส่ชื่อธนาคารของเรานะคะ ว่าเราใช้ธนาคารอะไร ก็ใส่เป็นชื่อธนาคารเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะเป็น Swift BIC นี่หรือว่า Swift Code นี่นะคะ เราไปสามารถไป search หาใน Google ได้นะคะ เราไป search หา Swift Code ใน Google ได้ ส่วนตรงนี้นะคะ Swift Code ตรงนี้พี่ชมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนจะได้หาง่ายๆ ก็คือกดเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลย เพื่อไป คัดลอก Swift Code นี้มาใส่ในนี้ได้เลยนะคะ มันจะมีหลายๆธนาคารนะคะ ในนั้นให้เราเลือกเลยว่าของเราใช้ธนาคารไหนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นหมายเลขบัญชีนะคะ หมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะคะ เราก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเราลงไป แล้วก็ตรงนี้ พิมพ์หมายเลขบัญชีธนาคารของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ชมจะพาทุกคนไปคัดลอกชื่อธนาคารแล้วก็ Swift Code กันนะคะ เดี๋ยวพี่ชมจะพาทุกคนเข้าไปที่ลิงก์นั้นนะคะ ลิงก์ที่พี่ชมบอกว่าจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ อย่าง ของพี่ชมลองเข้าหน้านั้นไว้แล้วนะคะ พี่ชมก็จะเข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ กดไปที่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้หน้ามันก็จะโชว์ขึ้นมา เราก็เลือกหน้าที่เรา เข้าค้างไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครเข้ามาที่ Google ก็คือกดคำว่า Swift Code พิมพ์คำว่า Swift Code ตรงนี้นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์นี้เลยค่ะ ลิงก์แรกนะคะ ตรงนี้กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาในหน้านี้มันก็จะมีธนาคารโชว์อยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะคะ ธนาคารของเราเป็นธนาคารไหน เราก็กดเลือกไปที่ธนาคารนั้นเลยนะคะ อย่างของพี่ชมเป็นกรุงเทพนะคะ พี่ชมก็จะกดไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ธนาคารกรุงเทพก็คือกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปเขาก็จะมีทั้งชื่อธนาคารแล้วก็ Swift Code โชว์ขึ้นมาให้เรานะคะ เราก็กดคัดลอกไปเลยค่ะ อย่างของพี่ชมธนาคารกรุงเทพพี่ชมก็จะกดคัดลอกชื่อนะคะ ชื่อธนาคารก็คือตรงนี้นะคะ พี่ชมจะกดคัดลอกไปนะคะ เราก็คัดลอกไปเลยค่ะ นี่นะคะ คัดลอกเอาไป ตามนี้นะคะ แล้วก็กดคัดลอกเลย เสร็จแล้วก็ ไปที่หน้า Adsense ของเรานะคะ นี่นะคะ ไปที่หน้า Adsense เมื่อกี้ที่เราเข้าค้างไว้นะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อธนาคารวางไปเลยนะคะ ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ นี่นะคะ เราก็วางไปเลย Bangkok Bank Public Company Limited BBL นี่นะคะ เราก็วางลงไปเลย เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปคัดลอก Swift Code กันนะคะ เราก็ไปที่หน้าเมื่อกี้นี่นะคะ นี่นะคะ Swift Code นี่นะคะ ธนาคารกรุงเทพ Swift Code ก็คือตัวนี้นะคะ เราก็คัดลอกเอาแค่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ กดคัดลอกไปเลยค่ะ นี่นะคะ กดคัดลอกไปเสร็จแล้วก็ไปที่หน้า Adsense เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ Swift Code เราก็แตะแล้วก็วางลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็วางไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ชมจะกรอกรายละเอียดทั้งหมดทั้งชื่อบัญชีหมายเลขบัญชีของพี่ชมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่นะคะ พอเราใส่รายละเอียดทุกอย่างลงไปครบหมดแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างสุดนะคะ ด้านล่างสุดจะมีคำว่าบันทึกอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กดคำว่าบันทึกไปเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะรันมาที่หน้านี้นะคะ นี่ก็คือเป็นการใส่เลขบัญชีใส่บัญชีธนาคารของเราในช่องทางการชำระเงินของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และนี่นะคะ ถ้าเราใส่บัญชีธนาคารใน Adsense เรียบร้อย เขาก็จะมีนี่นะคะ เมลส่งมาหาเรานะคะ จะมีเมล Google Payment นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่งมาหาเรานะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการยืนยันบัญชีธนาคาร ผูกบัญชีธนาคารของเรากับช่อง YouTube ของเราผ่าน Adsense เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ต่อไปพอเราทำ YouTube ได้ครบถึง100เหรียญเมื่อไหร่ เขาก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราที่เราใส่ไปใน Adsense เมื่อกี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ